สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวองค์พระพรหมนะครับ ขนาด หน้าตัก สามสิบ นิ้วนะครับ เป็นพระพรหมขนาดใหญ่ เนื้อทองเหลืองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรายละเอียดให้ฟังไปชมกันเลยครับ พระพรหมเนื้อทองเหลือง พ่นทองนะครับ ขนาด สามสิบ นิ้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิว นะครับ ให้ท่านได้เห็น องค์จริงนะครับ เวลาลูกค้า จะสั่งนะครับ องค์พระพรหมไปเป็น อองค์ประธาน ไว้ที่ศาลที่หมู่บ้านนะครับ ที่ศาลาวัดนะครับ ท่านก็จะได้เห็นว่า เออองค์หน้าตัก สามสิบ นิ้วเนี่ย องค์เล็กองค์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพราะบางที คนที่ไม่ได้ อยู่กับเกี่ยวกับของ พระพรหมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ทราบนะครับ แค่บอกว่าหน้าตัก สามสิบ นิ้วไม่รู้ขนาดเท่าไหร่ แต่วันนี้จะมารีวิวให้ท่านได้เห็น นะครับ ให้เห็นองค์จริงๆนะครับ ขนาดจริงว่าจะอยู่ระดับไหน นะครับ จะเปรียบเทียบให้ให้เห็นเลยนะครับ เวลาท่านจะสั่งองค์พระพรหม ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ เวลาท่านอยู่ต่างจังหวัดหรือว่า ไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านเนี่ย ท่านก็สามารถ ดูคลิปนี้นะครับ ดูรีวิวนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะว่าพิมพ์พระพรหมบล็อกพระพรหมนั้นนะครับ ต้องตรงตามรูปตามที่รีวิวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น จึง อยากจะให้ท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะวัดขนาดของฐานให้ก่อนนะครับ ฐานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่วัดขนาดฐานตรงนี้ พระพรหมขนาดฐานตรงนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ ฐานกว้าง
สามสิบ
มาดูกันเลยครับนี่สามสิบนิ้วนะครับ ฐานกว้างสามสิบนิ้วนะครับ โอเค ทีนี้ความลึกความลึกนะครับ ความลึกไป ข้างหลังนะครับ ความลึกเท่าไหร่ครับ
สามสิบเหมือนกัน
สามสิบนะครับ ก็คือ นะครับ ความลึก ความกว้างนะครับ สามสิบคูณสามสิบนิ้วนะครับ
ของฐาน
ทีนี้ความสูงของฐานนะครับ ความสูงของฐานองค์พระพรหมนะครับ ความสูงของฐานท่านดูไปพร้อมๆกับผมเลยครับ อ่ะเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสอง
เอาตรงๆนะ
ยี่ยี่สิบสาม
เอ่อ
ยี่สิบสองคำดิ
ยี่สิบสามนิ้ว นะครับ ยี่สิบสามนิ้ว ความสูง ยี่สิบสาม นิ้วก็ประมาณ ห้าสิบแปด เซนนะครับ ความสูง ห้าสิบแปด เซนนะครับ ก็ ทีนี้ความสูงรวมขององค์พระพรหมนะครับ ความสูงรวมองค์พระพรหม นะครับ นี่คนยืนนะครับ คนยืน คนยืน ที่วัดนั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ นี่ให้ท่านได้ ให้ท่านได้เห็นนะครับ ให้ท่านได้เห็นมุมกว้างๆนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ
สอง
สูงเท่าไหร่ครับ สูงร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ นี่สูงร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับถึงยอดองค์พระเลยนะครับโอเค นะครับสูงร้อยเจ็ดสิบเซนทีนี้ เอ่อเวลาวัดพระพรหมเนี่ยนะครับก็ตรงกลางนะเดี๋ยวจะวัดตรงกลางนี้นะครับตรงกลางจากมือของท่านหรือว่าจากจากตรงนี้นะครับจากคทาของท่านนะครับ นะครับวัดจากตรงนี้เอ่อ ข้างซ้ายมาข้างขวานะครับนี่เดี๋ยววัดให้ดูเลยครับ นะครับเนี่ย ตรงกลางนี้อ่าตรงนี้นะครับ เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบเซนนะครับก็คือเมตรยี่สิบนะครับอันนี้ตรงกลางความกว้างตรงกลางนะครับ อ่าทีนี้ นี่คือองค์พระพรหมนะครับ อ่าเนื้อทองเหลือง อ่าพ่นทองนะครับเดี๋ยวให้ท่านดูใกล้ๆนะครับ ขนาดผม วัดให้ท่านได้ทราบไปแล้วว่าความสูงรวมนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับกว้างเมตรยี่สิบนะครับอันนี้คือองค์พระพรหมขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่เดี๋ยวให้คนไปยืน ยืนเทียบนะครับ ยืนเทียบสูงเท่าไหร่เราสูงเท่าไหร่ ฮะ ร้อยหกสิบเออ นะคนสูงร้อยหกสิบโอเค นะ นี่คือองค์พระพรหม เนื้อทองเหลืองพ่นทองนะครับ ให้ท่านได้เห็น นะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ส่วนฐานท่านนั้นเก้าสิบคูณเก้าสิบเซนนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้เห็นนะครับ ภาพแล้วก็ขนาดนะครับสามารถ ตัดสินใจได้เลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ตรงไหนเป็นเนื้อทองเหลืองพ่นทอง น้ำหนักน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับน้ำหนักน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสิบโลนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับฐานฐานท่านนะครับ ก็ พระพรหมนะครับสีหน้านะครับพระพรหมเนื้อทองเหลือง นะครับอันนี้คือ ด้านหลังที่ผม นะครับ ด้านหลังขององค์พระพรหม นะครับตรงนี้ก็ท่านจะมีสีหน้านะครับ นะเป็นองค์พระพรหมทองเหลืององค์นี้จะไปประดิษฐานที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับก็หวังว่า นะครับท่านจะได้ดู รีวิวสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะครับขออภัยที่ไม่สามารถแจ้งราคาได้ตรงนี้นะครับ